สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ วันนี้มาดูคมพันธุ์จะทำพะโล้ขาหมูค่ะ ขั้นตอนแรกเด้อค่ะพี่น้อง เขาไอ้ คั่วขาหมูก่อน เอามาจี้ไฟก่อนเด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ มาจี้ไฟก่อน นี่ค่ะ มาจี่ไฟที่กระทะนี่แหละค่ะ พี่น้องให้ให้หนังหมูเซ็ตโตเด้อค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ ให้หนังหมูหดตัวก่อนนี่ค่ะ จีในกระทะนี่แหละค่ะ พี่น้องนี่ค่ะ คั่ว คั่วในกระทะนี่แหละค่ะ คั่วให้ไม่ให้ได้กลิ่นไหม้นิดนึง คือจังเขาย่างไฟอะค่ะ พี่น้องนี่ค่ะ ขาหมูเนี่ยเราต้องล้างน้ำส้มสายชูก่อนนะคะ ให้สะอาดก่อนแล้วค่อยมาทำให้สะอาดสะอ้านเลยค่ะ พี่น้อง จะได้ไม่เหม็นคาวค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาคั่วจี้ในกระทะก่อนเด้อค่ะพี่น้องแบบนี้ค่ะ จี้ให้แหมจากน้อยนึงก่อน นี่ค่ะ ลวนขาหมูค่ะพี่น้อง เอิ้นมาลวนขาหมู ให้หอมจากน้อย ให้ได้กินใหม่จากน้อยเด้อค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ให้หนังหมูเซ็ตตัว ก่อนนี่ค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ พี่น้องเลยค่ะ รวนประมาณนี้ค่ะ พอแล้วค่ะ ปิดไฟค่ะ ปิดไฟก่อนเด้อค่ะ พี่น้อง ปิดไฟก่อนค่ะ นี่คุณพันจะทำพะโล้ขาหมูค่ะ มาเบิ้งเด้อค่ะ พี่น้อง ขาหมูนี่เราลวนไว้แล้วค่ะ เราจี้ไฟไว้แล้ว จี้กระทะค่ะ มาดูเลยค่ะ เครื่องปรุงมีน้ำตาล น้ำตาลทรายเกลือค่ะ แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ ตะไคร้ กระเทียมตำโขลกเข้าให้หากัน แล้วก็อันนี้ก็ผงพะโล้ อันนี้ก็ตะไคร้ค่ะ ไข่ ไข่เป็ดค่ะพี่น้อง ไปะ คลุกกับซีอิ๊วดำไว้แล้วค่ะ มาดูเลยค่ะ มาดูวิธีการเลยค่ะ วิธีการนะคะ ใส่น้ำมันหมูใส่กระทะ นะคะ แล้วก็มาผัด ผัด อันนี้เป็นข่าตะไคร้กระเทียมค่ะ ตำโขลกใส่กันเลยค่ะ นี่ค่ะ เรามาผัดก่อน ผัดให้หอมๆก่อนค่ะ ใส่ตะไคร้ลงไปผัดด้วยเลยค่ะ ตะไคร้มีทั้งโขลกทั้งหยาบนะคะ นี่ค่ะ ใส่ที่เป็นท่อนๆลงไปด้วย ที่เป็นหยาบๆลงไปด้วย เอา แล้วก็ พริกไทย พริกไทยเม็ดสองห่อค่ะคุณฤทธิ์ขา มาใส่ได้เลยค่ะ คั่วให้หอมๆเด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ คั่วให้หอมๆเลย คุณฤทธิ์ขานั่นแหละค่ะ สองห่อเลยค่ะ พริกไทยเม็ดใส่หนึ่งทัพพีเลยค่ะ ให้หอมๆค่ะ อืม คั่วเครื่องเทศเราให้หอมๆค่ะ พริกไทยเม็ดใส่เลยค่ะ ใส่น้ำตาลทรายค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะ เคี่ยวน้ำตาลทรายลงในนี้ค่ะ เราจะใช้สีของน้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายครูคำพันธ์ใส่ถ้วยเล็กนะคะ วันนี้ ครูเรศขาเกลือ หนึ่งช้อนใส่มาเลยค่ะ ใส่เลยค่ะครูเรศขานี่ค่ะ เกลือหนึ่งช้อนชาค่ะ ผงพะโล้ใส่มาเลยค่ะ คมพันใส่ทั้งน้ำตาลทรายทั้งผงพะโล้นะคะ ให้หอมๆเลยค่ะเพราะว่าคมพันเน้นเครื่องเทศ เน้นเครื่องเทศให้หอมๆเลยค่ะนี่ค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ เคี่ยวให้หอมๆ ให้น้ำตาลไหม้สักหน่อยหนึ่ง ใบมะกรูดลงมาเลยค่ะคุณฤทธิ์ค่ะ เทปวดเลยนั่นแหละเป็นใบมาเลยค่ะนี่แหละใส่ด้วยกันไปเลย นี่ค่ะ ให้น้ำตาลไหม้ด้วยค่ะพี่น้องเนี่ยให้น้ำตาลไหม้เลย ใส่น้ำล้างน้ำซีอิ๊วไข่ค่ะพี่น้อง เอาใส่ถ้วยมาเลยค่ะ นี่ค่ะ น้ำตาลเริ่มเป็นสีน้ำตาลแล้วค่ะ ใส่เลยค่ะ ปั๊บนี่ค่ะ หอมค่ะ คุณฤทธิ์ขาน้ำอีกถ้วยหนึ่งค่ะ ถ้วยใหญ่ๆเลยค่ะ หอมค่ะพี่น้อง ทีนี้เราจะใส่หม้อเลยนะคะ เราจะเทใส่หม้อเลยค่ะ เราจะเทใส่หม้อเลย ปั๊บนี่ค่ะ เราทำน้ำก่อน เราจะเทใส่หม้อเลยค่ะคุณฤทธิ์ค่ะ เดี๋ยวคุณฤทธิ์ นำหม้อมาให้ครูพันเลยค่ะ ใส่หม้อใบใหญ่เลยค่ะ เดี๋ยวเทใส่หม้อแล้วค่ะพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ้งในหม้อแล้วค่ะเด้อเปลี่ยนจากกระทะเป็นหม้อก่อน อ่ามาดูนะคะเทใส่หม้อเลยค่ะนี่ค่ะ ปั๊บเทใส่หม้อเลยค่ะ อ่ะ แล้วก็ตามด้วยไข่ค่ะ เทหมูกับไข่ลงไปเลยค่ะ คุณฤทธิ์ค่ะ ทีนี้น้ำล้าง นี่ค่ะพี่น้อง โอ้ใส่น้ำอีกค่ะ น้ำยังไม่พอนะคะ เทน้ำอีกสักเหยือกหนึ่งเลยค่ะ ต้มหม้อใหญ่เหมือนเดิมค่ะวันนี้ค่ะ อ่าน้ำล้างนี่ค่ะ ครับ น้ำล้างซีอิ๊วค่ะ ปึ๊บเราใช้ของให้คุ้มค่า ปั๊บใส่ลงไปเลยค่ะ โอ้ อีกค่ะคุณเรียกค่ะ อีกถ้วยหนึ่งเลยค่ะ หม้อรู้สึกจะเป็นหม้อเล็กนะวันนี้ ปั๊บใส่เลยค่ะเดี๋ยวเราค่อยปรุงเครื่องเพิ่ม ปั๊บนี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง หม้อใหญ่เลยค่ะ เราก็จะปิดฝาไว้ให้เขาเดือด เราก็จะตุ๋น ต่อไปนี่ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องเบิ้งเบิ้ง นี่ค่ะ แต่เราจะต้มไว้ก่อนนะคะ คุณเรียกมาดูดูก่อน นี่ค่ะใส่น้ำประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะต้มไว้ก่อน ไหนดูสิ โอ้ค่ะพี่น้องเบิ้งค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะตุ๋นทิ้งไว้นะคะประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ตุ๋นทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงค่ะพะโล้ขาหมูค่ะ นี่ค่ะใส่น้ำประมาณนี้แหละค่ะนี่ค่ะโอ้ทำมาเบิ้งเด้อค่ะพี่น้องเด้อเดี๋ยวคุมพันเคี่ยวไปก่อน เดี๋ยวค่อยมาดูนะคะ อ่ามาดูนะคะนี่ค่ะพะโล้ขาหมูค่ะพี่น้องโอ้พูดนะ สุดๆเลยค่ะพี่น้องเบิ้งช่ำๆเลยค่ะ ตุ๋นไปได้ครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะเนี่ยจะตุ๋นต่ออยู่ค่ะปื๊ดพี่น้อง มากินด้วยกันนะคะพะโล้ขาหมูค่ะช่ำๆเลยค่ะวันนี้ค่ะ ปื๊ดพูดนะพี่น้องเบิ้ง โอ้ เบิ้งค่ะ สุดๆเลยค่ะ พูดนะพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้ง ปื๊ดพะโล้ขาหมูฝีมือคมพันตุลากันค่ะพี่น้องเบิ้ง โอ้โหโอ้โหโอ้โห สุดๆเลยพวกเราพี่น้องพวกเรา โอ้โหโอ้โหโอ้โหช่ำๆเลยค่ะ โอ้ สุดๆเลยค่ะพี่น้องเด้อเมื่อเนี่ยค่ะพวกนะ เอฟเอ่อรีวิวให้กับ เอฟ ซี ดูในหม้อเลยค่ะนี่ค่ะ ปื๊ดพวกนะ เบิ้ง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 ขาหมู วันนี้วันนี้ประทับใจมากเลยเนาะพี่ฤทธิ์อ่าขาหมูชิ้นชิ้นไม่ใหญ่มากนี่ค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะพะโล้ขาหมูค่ะช่องคุ้มพันตุลากันเด้อค่ะพี่น้องเด้อพวกนะค่ะ จัดตามคำขอของสมาชิกครอบครัวค่ะนี่ค่ะ สุดๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เอาให้เดือดก่อนนะคะ ให้เดือดต่อก่อนนะคะนี่ค่ะ ปื๊ดพี่น้อง มาทานด้วยกันนะคะพะโล้ขาหมูค่ะอ่ะให้เดือดเดือดเดี๋ยวนี่ ให้เขาเดือดต่อก่อนนี่ค่ะ เอาตอนเดือดเดือดเดี๋ยวอุจิขนให้เบิ้ง
เนี่ย
โอ้พี่น้องเบิ้ง โอ้ยพะโล้ขาหมูครูคำพันธ์ค่ะพี่น้องเบิ้งค่ะสดๆเลยค่ะเนี่ยเบิ้งใกล้ๆเลยค่ะพี่น้อง ปื๊ดปัว พะโล้ขาหมูมากินด้วยกันนะคะ ช่ำๆเลยค่ะนี่ค่ะ โอ้คุณนะ ตักให้ เอฟ ซี ดูเลยค่ะนี่ค่ะ ว่าสวยขนาดไหน ให้ดูในหม้อเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้องเบิ้งในหม้อเลยนะคะพวก ป๊อดกระดูกเริ่มร่อนแล้วค่ะ ตุนไปเรื่อยๆนะคะพี่น้องตุนไปอีกคนนะคะ โอ้ สดๆเลยวันนี้สำหรับความครอบครัวครูคำพันธ์ค่ะดูดูดู เอฟ ซี มาทานด้วยกันนะคะนี่ค่ะ สวยเลิศเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามา ติดตามกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องคมพันธุ์ตุลากันขอบคุณหลายๆเลยค่ะ คมพันธุ์ชอบทำมากเลยค่ะพะโล้ค่ะ สมาชิกเรียกร้องแล้วก็อร่อยมาก สูตรคมพันธุ์นะคะพี่น้องหอมหอมเครื่องค่ะหอมเครื่องปรุง เครื่องเทศพุ่นนะ อู้หอมไหมคะคุณฤทธิ์ค่ะ
หอมครับ
รสชาติไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะอร่อยอร่อยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะฝีมือครูคำพันธุ์ตุลากันค่ะนี่ค่ะ ให้ เอฟ ซี เบิงเนาะค่ะเนาะพวกเปิดใครทำใครจะฝึกทำหรืออยากจะทำก็สามารถทำได้ตามคลิปครูคำพันธ์นะคะนี่ค่ะ ครูคำพันธ์อัดให้ดูทีละขั้นตอน โอ้ อ่ะดูดูดูเดือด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  เดือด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 พูดนะ โอ้ สุดๆเลยค่ะพี่น้อง สุดๆเลยค่ะสุดๆเลยค่ะนี่ค่ะ ปื๊ดพะโล้ขาหมู คมพันธุ์ตุลากัน ไข่เป็ดนะคะวันนี้ไข่เป็ดเหมือนเดิม ใช้ไข่เป็ดอร่อยอร่อย ไข่เป็ดนี่ทำพะโล้อร่อยมากเลยค่ะนี่ค่ะ โอ้พี่น้อง โอ้ มาทานด้วยกันนะคะ